สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Dalik จะพาไปรู้จักกับตะลิงปิงนะคะ ตะลิงปิงมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตะลิงปิงนะคะ ลูกจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตะลิงปิง ใบ จะเล็กๆเรียวๆนะคะ ตะลิงปิง ตะลิงปิงมีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆ แก้พิษร้อน แก้กระหายน้ำ แก้โรคกระเพาะอาหารนะคะ แล้วก็พึกลิซีดวง แก้วิตามินซี แล้วก็พึกมี เลือดออกตำลายฟันนะคะ เพื่อนๆ วิตามินหลายอย่างเลย คนที่เบื่ออาหารก็ ตะลิงปิงช่วยได้นะคะ ตะลิงปิงพอดีที่บ้านมีปลูกไว้ แล้ววันนี้ก็เลยเอามาโชว์เพื่อนๆ ตะลิงปิงส่วนสีน้ำตาลนี่คือทำแช่อิ่มไว้นะคะ Dalik ทำแช่อิ่มไว้ ส่วนอันนี้เป็นตะลิงปิงสดๆเลยนะคะ เราจะมากินตะลิงปิงโชว์เพื่อนๆเลยนะคะ น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานเนี่ยค่ะ ก็มีกะปิ มีกะปิ มีหัวหอมนะคะ มีกุ้งนะคะ มีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำ อ่า แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลาหน่อยนะคะ แล้วก็เหลวๆอย่างนี้เลยนะคะ มาชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆ เรามาชิม แช่อิ่มก่อนนะคะ แช่อิ่มที่ Dalik ทำไว้นะคะ ลองดิบดิบดิบสดสดเลยบ้างนะคะเพื่อน อวดเพื่อนๆนะคะ ดีสำหรับคนที่เดินทางหรือว่าง่วงนอนเลยนะคะเพื่อนๆ อีกอีกสักลูกหนึ่งนะคะ มันสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เอ่อที่มาดูคลิป Dalik Channel ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจ Dalik ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ